สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้ามผ่านพ้นปีใหม่มาแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงคาดหวังกับปีนี้ค่อนข้างมากนะครับก็ยินดีกับชาวราศีพิจิกนะครับว่าปีนี้นะครับยังเป็นปีที่ดีของชาวราศีพิจิกอยู่แต่จุดที่เด่นนั้นอาจจะเหลืออีกไม่กี่เดือน โดยเฉพาะใครที่อยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทแล้วมันไม่มาสักที นะครับก็คงต้องบอกว่านะครับในช่วงอีกไม่กี่เดือนที่จะหมดการโคจรของดาวพฤหัสอยู่ในเรือนราศีมีนนี้ซอบอกได้เลยนะฮะเดือนมกราคมนี้เหมาะมากๆสำหรับการทำกิฟของคุณ ใครที่จะทำกิฟใครที่จะปล่อยให้มีท้องหรือใครที่กำลังจะคลอดบุตรนะครับดีใจด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกจะได้รับข่าวดีในเรื่องของบุตรหลานเข้ามาฉะนั้นชาวราศีพิจิกหลายๆคนนะครับอาจจะตั้งครรภ์หลายๆคนอาจจะคลอดบุตรในเดือนมกราคมนี้หลายๆคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของบุตรเช่นบุตรได้เข้ามหาลัยดีๆได้เรียนต่อได้จบการศึกษานะครับก็ดีใจกับชาวราศีพิจิกด้วยนะครับแต่ก็ประเด็นใหญ่ก็คงเป็นในเรื่องของการตั้งครรภ์นะใครที่ตั้งครรภ์ยากหรืออาจจะต้องพึ่งเทคโนโลยีทางการแพทย์เดือนนี้แหละครับเหมาะที่สุดเลยนะอ่ะไปดูในตรงส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองกันนิดนึงดาวการเงินของชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงดาวนั้นนะครับค่อนข้างแข็งแรงมาตลอดปีหกห้า แล้วในเดือนมกราคมนี้ก็ยังดูแข็งแรงอยู่และก็แข็งแรงมากด้วยนะครับแต่ทิศทางของรายรับนั้นนะครับดูโดดเด่นไหมต้องบอกว่าโดดเด่น นะฮะดูโดดเด่น แต่ไอรายจ่ายกลับโดดเด่นกว่านะนะครับฉะนั้นชาวราศีพิจิกหลายๆคนนะครับอาจจะมีกลิ่นไอของการจับจ่ายใช้สอยในเชิงของเบี้ยสังคมนะครับหรือหลายๆคนนะครับจะถอยโทรศัพท์จะซื้อเสื้อผ้าจะถอยรถสักคันหรืออะไรเนี่ย มันอาจจะต้องมีกลิ่นไอเขาเรียกว่ากลิ่นไออะไรล่ะ หน้าตาอ่าหน้าตาทางสังคมถอยอีโก้คาร์ได้ไหมได้ แต่เดี๋ยวอายลูกน้องมันต้องถอยรถแบบประมาณคันละเกือบล้านหรือล้านขึ้นเงี้ยนะครับทำให้เปลืองเงินเปลืองทองนะครับจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะฮะโอ้ยลูกน้องมันเล่น อ่าเครื่องสองสามหมื่น อ่าหัวหน้างานจะมาเล่นเครื่องห้าพันเจ็ดพันมันก็กระไรอยู่มันก็ต้องเล่นเครื่องเป็นหมื่นอีกนะฮะฉะนั้นชาวราศีพิจิกอาจจะมีรายจ่ายในเชิงของเบี้ยสังคมพอพูดถึงเบี้ยสังคมแล้วบางคนอาจจะเจอซอซองแต่งงานซองขึ้นบุญบ้านใหม่นะครับนะฮะหรือซองบวชก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็รับมือกับสถานการณ์ดีๆส่วนรายรับไม่เป็นกังวลครับนะรายรับไม่เป็นกังวล อ่ะในตรงส่วนของเดินดวงดาวในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกเหนื่อยนะฮะเหนื่อยมากจริงๆในเดือนนี้แต่เหนื่อยแล้วสำลิดไหมซอต้องบอกว่าสำลิดนะครับฉะนั้นชาวราศี พิจิกหลายๆคนนะครับในเรื่องของการงานคาดหวังในความสำเร็จคาดหวังในความเติบโตคาดหวังในเรื่องของการค้าการขายที่ดูดีได้ไหมต้องบอกว่าได้นะครับฉะนั้นมันก็สอดคล้องกันนะฮะเงินดีงานดีมันก็จบแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เหนื่อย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 จริงๆแล้วก็เหนื่อยแบบ กอไก่หลายตัวนะกอไก่หลายตัวถ้าพูดถึงเรื่องงานนะครับฉะนั้นก็ชาวราศีพิจิกนะฮะถ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อะไรได้อย่างอื่นซอก็ไม่กลัวควบคุมรายจ่ายตัวเองได้ซอก็ไม่กลัวนะเพราะรายรับมันก็ดูแข็งแรงดีการงานก็ดูแข็งแรงถึงจะเหน็ดถึงจะเหนื่อยถึงจะวุ่นถึงจะวายถึงหลายสิ่งหลายอย่างกว่าจะทำให้มันสำเร็จมันก็ต้องใช้ความพยายามก็ไม่เป็นไร นะพอดูในเรื่องของความรักความใคร่นะฮะ มองไปแล้วนะครับไม่ใช่เราอารมณ์ร้อนอยู่คนเดียวนะครับเขาก็อารมณ์ร้อนด้วยเช่นกัน และอาจจะร้อนแบบ เงียบๆอ่าร้อนแบบเงียบๆนะฮะเขาเรียกว่าหอบกระเป๋าหนีไปเลยอะไรประมาณนั้นฉะนั้นชาวราศีพิจิกซอกำลังพูดถึงอะไรนะครับพูดถึงว่าชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของความรักความใคร่อยู่พอสมควรแต่ดีตรงที่มันไปเอื้อมถึงดาวศุภเคราะห์ด้วยฉะนั้นการที่ไปเอื้อมถึงดาวศุภเคราะห์ด้วยชาวราศีพิจิกจะให้เป็นห่วงเป็นใยจนขนาดแบบมากมายนะครับซอก็คงไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าชาวราศีพิจิกเอื้อมถึงดาวศุภเคราะห์แต่ในเรื่องของความรักนะครับเชื่อว่าหลายคนคงมีการหลั่งน้ำตา นะฉะนั้นความรักของชาวราศีพิจิกก็อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความวู่วามอย่าตัดสินใจอะไรแบบชั่วแล่นไม่นั้นจะเกิดผลร้ายกับชาวราศีพิจิกในหลายๆมิติขอให้โชคดี